ของที่น้องสาวมาอยู่เวรนะคะ หอประชุมจัดงานทำบุญทอดผ้าป่าวันที่ 14 เมษาตอนนี้ยังไม่มีใครเคลียร์ค่ะ น้องอาสาจะเคลียร์ขยะที่หอประชุมค่ะ ตอนเช้าก็เก็บขยะรอบหอประชุมคนเดียว หมดเลยค่ะแบ่งกันคนละครึ่ง น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนกินข้าวเที่ยงนะคะ เยอะมากเนาะเนี่ยเศษอาหารขยะพวกเนี้ยเนี่ยก็ต้องช่วยกันเก็บเนาะมันสกปรกอะค่ะคิดยังไงมากวาดหอประชุมคะ
อยากให้มันสะอาดนะคะเพราะว่ามีการจัดงาน เมษานะคะ
อ้าวแล้วต้องหอประชุมต้องใหญ่ทำไมคิดว่าจะทำได้
ค่อยๆทำไปค่ะ
เหรออ๋ออยากให้มันสะอาดไม่สมควรให้ผอ.มาทำเนาะใช่เพราะว่าโรงเรียนบ้านเกิ้งไม่มีนักการใช่ไหมไม่มีนักการเพราะฉะนั้นครูก็ต้องช่วยกันถ้าครูไม่ทำผอ.ก็ต้องทำเราก็ต้องเสียสละนะคุณครูผู้เสียสละมาอยู่เวรก็ไม่ได้นั่งเฉยๆนะคะเห็นอะไรที่มันไม่สวยงามไม่สะอาดก็ไม่ดูดายเขาเรียกว่าคนมีน้ำใจนะเดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำฉีดเดี๋ยวกวาดให้เสร็จก่อนมีเศษแก้วเศษอะไรแตกเยอะเลยเอาเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยไม่ได้เฮ็ดหลายนาทีเนาะ <laughs> มองกล้องมองกล้องหน่อยทำเต็มที่เลยนะทำด้วยความเต็มใจเป็นการทำความสะอาดที่วัดหรือโรงเรียนนี้เป็นบุญญกริยาวัตถุอย่างหนึ่งนะ1 ใน 10 ประการนะทำแล้วได้บุญนะไม่ใช่ทำแล้วไม่ได้บุญนะเป็นการเสียสละกำลังกายกำลังใจในการทำให้สถานที่ราชการสะอาดไม่ว่าวัดหรือโรงเรียนก็ตามนะทำแล้วก็ได้บุญเด้อ
สาธุ
ดีขึ้นมากเลยนะคะหลังจากที่น้องสาวกับคุณครูช่วยกันเก็บค่ะก็จะเหลือข้างๆนิดหน่อยค่ะที่ยังมีเศษเหลืออยู่ค่ะก็จะช่วยกันเก็บที่มันเห็นเป็นเศษพลาสติกสีขาวเล็กๆน้อยๆค่ะก็จะช่วยกันเก็บอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะแก้วที่แตกแล้วก็ต้องแยกต่างหากนะคะ เก็บแยกต่างหากไม่ไปรวมกับเศษขยะทั่วไปค่ะ อันตรายค่ะ บอกลาวมาเก็บซอยกัน ลาวว่าลาวเมื่อยอยู่ ว่าจั่งซี้แหละ พอตอนเช้าลาวกวาดเบิดค่ะ กวาดจนเบิด ลาวเลยว่าเมื่อย บัดนี้มันเหลือเศษเล็กเศษน้อยค่ะ ก็เลยบอกว่ามาซอยกันเก็บ ลาวเลยว่าเมื่อยอยู่ ลาวก็เลยนั่งเล่นมือถือ ลาวเมื่อยอยู่ ลาวเมื่อยแล้ว ลาวนั่งเล่นมือถือ ลาวเซาเมื่อยแล้ว ลาวก็เลยมาเฮ็ดค่ะ ทำต่อ ทำจน
โอเค ก็เหลือไม่
เออ เหลือไม่เยอะหรอก เหลืออีกนิดหน่อย เศษเล็กเศษน้อย ช่วยกันเก็บ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็พอแล้วจ้า อ๋อ นึกว่าครูอ้อยจะทำหย่อมตรงโน้นนิดเดียว เดินมารอบเลย ทำซะหมดรอบเลย รู้สึกจะลามไปรอบกว้างเลยนะเนี่ย สุดยอด มองแต่ไกล หอประชุมนะคะ ต่างจากเมื่อวานนี้มากเลยค่ะ เมื่อวานมีเศษขาวๆเต็มเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่เห็นมีเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูกับน้องสาวช่วยกันนะคะ เก็บจนเกลี้ยงเลยค่ะ